พอภัทรพลแจงชัดถูกโยงดาราพอทำเว็บพนันหลายพันล้านท้าบริจาคสิบล้าน อดีตพระเอกดังเผยแล้วพอภัทรพลแจงชัดหลังโดนโยงดาราพอทำเว็บพนันหลายพันล้านท้าบริจาคสิบล้าน โดนโยงไปด้วยหลายคนวงการบันเทิงจากกรณีนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมออกมาแฉอ้างถึงดาราสองคนกับไฮโซสาวอีกหนึ่งคน ร่วมหุ้นกันเปิดเว็บไซต์พนันออนไลน์หลายพันล้านโดยระบุเป็นดาราชายชื่ออักษรย่อพอ อายุประมาณสี่สิบปีมีครอบครัวแล้วโดยก่อนหน้านี้ดีเจเพชรจ้าซึ่งโดนโยงถึงเรื่องนี้ ก็ได้ออกมายืนยันแล้วว่าไม่ใช่เจ้าตัวอย่างแน่นอนนั้น ล่าสุดพอภัทรพลก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ถูกโยงไปเอี่ยวเช่นเดียวกัน โดยเจ้าตัวได้ออกมาพูดถึงเรื่องแล้วโดยให้สัมภาษณ์กับทางทีมข่าวนายเอนเตอร์เทนว่า ไม่ใช่ตัวเองแน่นอนไม่ใช่คนแบบนั้นไม่มีมูลความจริงแต่อย่างใด เจ้าตัวเล่นการพนันไม่เป็นและไม่ส่งเสริมการพนันด้วย พร้อมทั้งท้าว่าถ้าผิดจริงเจ้าตัวจะบริจาคเงินเพิ่มอีกสิบล้านให้มูลนิธิต่างๆโดยให้ประชาชนเป็นผู้เลือกได้ด้วยผมออกจากวงการบันเทิงมากว่าสิบปีแล้ว มาทำธุรกิจการลงทุนเปิดช่อง ยูทูบ ของตัวเองให้ความรู้เกี่ยวกับการเงินส่วนงานวงการบันเทิงมีติดต่อเข้ามาบ้าง แต่ไม่ได้รับถ้ารับขอเป็นงานที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมส่วนชีวิตแต่งงานกับภรรยามาห้าปี ไม่คิดจะมีลูก